ครับ มื้อนี้ก็มาร่อนไส้เดือน เอาปุ๋ยไว้ใส่ในสวนครับ เลี้ยงพอได้ใส่มูลครับผม แนวร่อนกับแบบบ้านๆเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาโตมันเนี่ยครับ ไปไว้ใส่กะละมังอื่น เตรียมขี้งัวไว้แล้วครับ ครับ มูลไส้เดือน มีไข่พร้อมเลยครับ ไข่บางไข่ก็บ่ทันฟัก บางไข่ก็ฟักแล้วครับ พอเอาไปใส่ต้นไม้เดี๋ยวก็ฟักอยู่ในดินเฮาแหละครับพี่น้อง มันได้พรวนอยู่ในดินเฮาเนาะ ครับ เครื่องร่อนผมก็ไทยประดิษฐ์เด้อครับ ใครจะเลียนแบบอะไรเด้อครับ ตาข่าย 3 มิล ปากกะละมัง 20 นิ้ว ครับ เรากินกะร่อนฟุยๆออกเลยครับ ร่อนง่ายๆครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวโตมันเขาก็เอาไปใส่เบดดิ้งถัดไปครับ ร่อนไส้เดือน บ้านๆ สไตล์บ้านสวนครับพี่น้อง ไทยประดิษฐ์ทั้งนั้น บ่มีเงินซื้อเครื่องร่อนยังไงคือเขาเจ้า นะครับ งาม งามเลยครับ มูลไส้เดือน นิ่ม อันนี้ก็นี่ครับ มันกินแล้ว กินหมดแล้วครับนี่ ร่วนซุยแล้วนะครับ ร่วนซุยแล้ว ร่อนเทื่อละหน่อยครับพี่น้อง ลูกน้อยเพิ่นค่อยบ่ตกลงหลาย ร่อนเทื่อละหน่อย นี่ครับ นะครับ ลูกเพิ่นตกลง ครับ เอาไปเก็บใส่กะละมังไว้ ตัวใดเห็นก็เก็บ ตัวใดบ่เห็นก็บ่ได้เก็บครับ เอาไปไงในแปลงผักคือเก่า ไงนำเหง้าต้นไม้เฮาคือเก่าล่ะครับ ครับ เสร็จแล้ว อันนี้ไข่ไส้เดือนนะพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นนี่เด้อครับไข่ไส้เดือน ในนี้จะมีประมาณอยู่2โตถึง4โตครับไข่มันครับ อันนี้ว่าหน้าฟักครับ เดี๋ยวเราเอาไปฟัก นี่แหละครับก็จะไว้เกษตรได้อย่างได้หลายอย่างครับพี่น้อง ได้หมู่ได้พวกได้ความรู้ เราบ่เคยเห็นไข่ไส้เดือนเราก็เคยเห็น เราบ่ฮู้ว่าไส้เดือนผสมพันธุ์อันใดเราก็ได้ฮู้ เราบ่ฮู้ว่าไส้เดือนสิไข่ตัวใดสิไข่เราก็ได้ฮู้พี่น้อง นะครับ นี่ใช้เบื้องตัวสิไข่ คันตัวใดเขาจะตกไข่ด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ ไข่หม่องข้อ หม่องข้อ หม่องข้อเขานี่จะมีปล่องสีขาวเห็นไหมครับนี่คือไข่เขาได้ครับนี่ ทางปล่องสีขาวนี่ โมแมนหัวนะครับนี่ไข่กันครับมันจะออกครับ นี่ของปล่องสีขาวนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าเขาก็ได้เพิ่ม นี่ดักออกมาอีกแล้วนี่ มาเลี้ยงอยู่บ้านนี่ได้ผลดีอยู่ครับ แต่ก่อนเลี้ยงอยู่กรุงเทพมันร้อน ตายหลาย ขี้งัวกับแพงพร้อมครับ ครับ เดี๋ยวครับ ครับ ร่อนเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อครับ แป๊บนึง เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ครับ นี่ครับพี่น้อง ร่อนเสร็จแล้ว จะบองเสร็จครับ เดี๋ยวเราผึ่งตากแดดได้ก่อน โอ้ โทษทีครับ บ่แม่นตากแดด ตากลมไว้ก่อน อย่าตากแดดเด้อครับ จุลินทรีย์ในนี้จะตายครับ นี่ครับ ไข่ที่ลอดตะข่ายออกมาครับ นี่ไข่ไส้เดือนนี่ครับ บ่น่าฟัก นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ไข่ใหม่ครับ นี่ครับ ไอ้ฝั่งขวามือนี่ครับ ไข่ใหม่เด้อครับ อันนี้ไข่เก่า อีก 2-3 มื้อจะฟักแล้วครับนี่ นะครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นไข่ไส้เดือนนี่เด้อครับ ไส้เดือนบ่ได้ออกลูกเป็นโตเด้อครับ ออกเป็นไข่ก่อนครับ นะครับ พอได้ใส่ต้นไม้อยู่ครับ นี่เบดดิ้งเตรียมไว้เพิ่นนะครับ สามกะละมัง อาจจะเพิ่มเป็นสี่กะละมังเด้อครับ มันขยายเร็วเด้อครับ ไส้เดือน คันว่าตาย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับ เดี๋ยวไปเตรียมไส้เดือนลงกะละมังก่อนครับผม สวัสดีครับ